องค์การบริหารส่วนตำบลวังน้ำขาว ประมวลภาพ ร้องทุกข์ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ประจำเดือนมกราคม 2568 การสนับสนุนรถน้ำดับเพลิง องค์การบริหารส่วนตำบลวังน้ำขาว งานส่งน้ำอุปโภค บริโภค ส่งน้ำหมู่ที่ 7 ส่งน้ำหมู่ที่ 9 ส่งน้ำหมู่ 14 ส่งน้ำหมู่ 15 ส่งน้ำหมู่ 16 ส่งน้ำหมู่ 17 ส่งน้ำโรงเรียนบ้านวังคลไผ่ ส่งน้ำถ้ำเจ้าราม ดับไฟไหม้ป่าหลังโรงเรียนห้วยไค้ แจ้งเหตุฉุกเฉิน โทร 091-705-5616